เจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์นะ พรุ่งนี้ เลขที่ซื้ออะไร เลขที่ซื้อไว้จะถูกไหมอะไรลิขสิทธิ์อะไรอะไรอีกอะไม่มี นะจำกัดอีกหยิบไอ้นู่นไอ้นี่มาก็โดนลิขสิทธิ์อ้าว ไม่มีโชคลาภนะ
เลขที่ซื้อไว้อะเหรอ
ไม่มีโชคลาภ
นะเลขที่ซื้อไว้จะถูกจะ
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไพ่ว่าไม่ถูกเร็ว เจ้าทั้งหลายกดแชร์ออกไป
ค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะกดแชร์ไปเป็นค่าครูด้วยนะคะแล้วก็ กดแชร์ไปไม่เสียตังค์เนาะแล้วก็ เคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กด
ยังพอ
ใจส้มและของขวัญให้ด้วยนะคะ
หาได้อยู่นะคุณหนูนะ
และพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมา1ข้อค่ะการงานการเงินความ